กำลังใช้สมาธิในการยิงปืนอยู่
อ่าโอเคครับทีนี้นักเรียนฟังค่ะใครที่ยังไม่ได้ทำเครื่องกรองน้ำส่งบิสนะคะสิ้นสุดภายในอาทิตย์นี้
อ้าวหาย เงียบกริบเลย
เออมิครับ
หายอีกเช่นเคย
ส่วนตรงนี้
ฮะส่งภายในอาทิตย์นี้
อันนี้อันนี้สรุปขั้นตอนการทำนะคะนางให้นักเรียนหาขวดน้ำดื่มขวดน้ำดื่มอะไรก็ได้อาจจะเป็นน้ำอัดลมก็ได้หรือเป็นขวดน้ำมันพืชที่นักเรียนที่บ้านไม่ใช้ก็ได้แต่อย่าไปเทน้ำมันพืชที่บ้านมานะคะเพื่อจะเอาขวดไม่ต้องนะคะนักเรียนก็เอา ใช้มีด นะคะในการตัดเพื่อที่ต้องการเอา ตูดของขวดหรือก้นหรือขวดออกนะคะพอได้แล้วจะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้เราก็เอาใช้สำหรับในการใส่ใส่น้ำที่ที่ที่เราจะใช้ในการกรอง จากนั้นเราก็จะหาวัสดุ นะคะซึ่งวัสดุที่นักเรียนต้องไปซื้อมาก็คือสำลีแน่นอนนะคะส่วนอย่างอื่นนักเรียนไม่ต้องไปซื้อมานะคะไม่ต้องไปสั่งจากต่างประเทศเพื่อต้องการเอามาทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายๆต่ออันนี้ไม่บอกแล้วว่าไม่ขวัญไม่อยากบอกว่าไม่ขวัญเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาจากไหนก็คือไปเอามาจากเกาะลำพูนะคะตรงนี้
ก็กรภูหรือแถวบ้านก็ได้มิ
อ่า
เด็กหญิงนันทิสามาแล้วค่ะ
ใช่นั่นแหละค่ะไปเอามาจากเกาะลำพูนะคะอันนี้คือขวดหยาบ นะคะถัดมาจะเป็นสำลีก่อนแล้วก็มาขวดหยาบแล้วก็มาขวดละเอียดแล้วก็มาอะไรคะ
หอมข้าวไหม
ไม่ใช่ชั้นต่อมาเป็นอะไรคะ
ไม่ใช่
ถ่านถ่านเสร็จมาเป็นอะไรคะทรายหยาบแล้วก็มาเป็นอะไรคะทรายละเอียด
รายละเอียด
อ่าแล้วก็เราก็เอาน้ำคลองที่เราเตรียมมานักเรียนเห็นน้ำคลองของมิใช่ไหมคะ
รายละเอียด น้ำคลองหรือน้ำที่ผสมกับดินก็ได้ใช่ไหม
เอาถ้าเกิดว่าของใครบ้านใครไม่ได้อยู่ใกล้คลองหรือไม่มีน้ำคลองนักเรียน ก็ไม่ต้องไปสรรหาน้ำคลองมานะคะนักเรียนแค่เอาน้ำมาใส่เอาดินมาใส่ให้มีลักษณะขุ่นแค่นั้นเองอ่านี่คือน้ำน้ำคลองของมิ้นนะคะที่มิเตรียมมานี่ก็เทใส่ลงไป
อ๋อ
เรียบร้อยเทใส่เรียบร้อย
น้ำคลองที่
แต่อย่าใส่ให้หมดเหมือนของมิ้นนะคะเหลือเอาไว้
น้ำคลองทิพย์
เหลือไว้ทำไม
เหลือไว้ดูว่าเปรียบเทียบว่า
ใช่ค่ะเหลือไว้เพื่อต้องการที่เอามาเปรียบเทียบว่าระหว่างน้ำที่ยังไม่ได้กรองกับน้ำที่กรองแล้ว
ใสแค่ไหน
อันไหน
อันไหนใสกว่ากัน
อ่าใสกว่าหรือไม่ถ้าใสกว่าน้ำที่ยังไม่ได้กรองนั่นแสดงว่า เครื่องกรองน้ำของนักเรียนนี้คือประสบผลสำเร็จ นะคะตัวนี้แต่ถามว่าพอกรองเสร็จเอามาดื่มได้ไหมอย่าเอามาดื่มนะคะมันเป็นน้ำที่ไม่สะอาด
ดื่มไม่ได้นะ
นะคะ อ่าแต่ถ้าเหมือนหลักการเหล่านี้มันเป็นหลักการของการที่เราเอ่อนำหลักการของน้ำบาดาล ในการที่เราเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้แต่ถามว่าน้ำบาดาลเป็นน้ำที่สะอาดไหมสะอาดนะคะเราสามารถนำมาดื่มกินได้นะคะแต่ว่ากว่าจะได้น้ำบาดาลเอ่อแต่ละครั้งนะคะมันต้องมีการเจาะลึกลงไปมากๆนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพอเอามากรองแค่นี้แล้วเอามาดื่มได้ไม่ได้นะคะดังนั้นมีใครจะถามไหมคะสำหรับการทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายๆของเรา
ไม่ค่ะ
ไม่อะ
ไม่มีนะคะ
มิดขอเท้าก่อน
ขอขอคืออะไรอ่ะ
จ้า
ขอขอคืออะไรอะครับ
ส่งมาส่งมา ภายในอาทิตย์นี้เหรอ
อืมภายในอาทิตย์นี้ รู้สึกจะเป็นอาทิตย์นี้แหละ
เอามีดไม่เป็นไรอีกนิดนึงดิมันหาของก็หายากอยู่นะ
หาของไม่ครบเลยมิตร
พี่ครับอันข้างล่างขาวๆคืออะไรเหรอครับ
สำลีจ้า
สำลี
สำลีน้อยเนาะ
อันนี้ใช่ไหม สำลีนี้ที่สำคัญเลยนะคะเวลานักเรียนไปซื้อมาให้นักเรียนซื้อสำลีแผ่นจะดีที่สุด
รั่วไอ้นั่นอะ
นะคะอย่าใช้สำลีก้อน
ไม่ใช่สำลีก่อน
และพอเอาสำลีแผ่นมาเสร็จนักเรียนต้องดัน นะคะดันให้มันแน่น ไม่ใช่วางไว้เฉยๆนะคะต้องดันนะคะดันให้มันแน่น อามีใครจะถามอีกไหมถ้าไม่มีมีของขาดนะคะเรื่องเกี่ยวกัน
ส่งวันไหนอะครับ
ไม่มีค่ะ
สองอาทิตย์นี้
ไม่มีค่ะนะคะ อาทิตย์นี้
ส่งเสาร์อาทิตย์ยังทันไหมครับ
เวลาอัดวิดีโอนักเรียนไม่ต้องอัดขั้นตอนการทำนักเรียนอัดตอนที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยก็คืออยู่ในสภาพนี้
เออ
พอได้แบบนี้เสร็จนักเรียนก็มาอธิบายอันนี้เป็นการรองน้ำอย่างไรซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างมีสำล
มิดคีรับ
กลางสูตร ถัดจากสำลีเป็นอะไรคะ
กวดหยาบ
กวดหยาบและเสร็จมาเป็นอะไรคะ
ตรวจนี่หน้าตาละเอียด
กวดละเอียดค่ะ
อ่ากรวดละเอียดได้มาเป็นอะไรคะ
ถ่านค่ะ
อ่ามาเป็นถ่านนะคะ ถ่านเสร็จมาเป็น
ทรายหยาบค่ะ
ทรายหยาบ
ทรายหยาบแล้วก็มันเป็นอะไรคะ
ทรายละเอียด
ทรายละเอียด
อ่าทรายละเอียดนะคะ
มิมิดครับ
ครับ
เอ่อใช้ตรวจแบบนี้ได้ไหมครับ
ของใครอ่ะไม่มองไม่เห็น
ธนินทรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บ ไหนดูซิ อืมไอ้นั้นกรวดหยาบได้ครับอันนั้นเอามาจากตู้เลี้ยงปลาใช่ปะ
อ่าครับแน่นอนครับ
<laughs> อย่าเอามาหมดน้ำปลาไม่มีอะไรอยู่
ตู้เลี้ยงปลาใช้ไม้ค่ะ
แต่กรองเสร็จแล้วเอาไปล้างไว้ที่เดิมด้วยนะคะ
ครับ
ใช้เสร็จแล้วไปไว้ที่เดิมด้วยนะ
อ่ะโอเคค่ะไม่มีใครสงสัยถามนะคะไปเรื่องอื่นเลยนะตรงนี้
เออ มีครับ
ต่อไปค่ะ นอกจากการแยกสารผสมโดยการใช้แม่เหล็กดูดการกรองแล้วต่อไปค่ะ มันขึ้นว่าอะไรเนี่ย You cannot zoom พี่โอ๊ต What recording this meeting มันขึ้นเองนะไม่ได้กดอะไร ไม่อยาก เดี๋ยวต้องย่อแบบ ย่อไม่ได้อะ ต้องจะย่อหน้านี้ลงเพื่อจะเอาพอยต์ขึ้น ไม่ไม่เอาขึ้น
ตอนเราก็รอ
ขอบคุณค่ะ
What's goes about
เกิดอะไรขึ้นอ่ะมิตร
อืมไม่
ไม่เรียบเก็บอะ
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
มิ
รู้สึกว่ามีใครใส่ผ้าคลุมอะไรสักอย่าง
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
อะไรผ้าคลุม
นี่ไงผ้าคลุม หนาว
ผ้าคลุมล่องหนเหรอปันปัน
น้องแซมยังอยู่ไหมเนี่ยน้องแซมอ่ะ
ใช่
อยู่สองเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์กับโดราเอมอน
น้องแซมยัง ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะใช่ ตอนนี้เราหนาวมากกว่าผมผ้าห่ม
อ่าโอเคค่ะดูต่อเลย ตรงนี้ในหนังสือหน้านี้หน้าหนึ่งร้อย เท่าไหร่แล้วว่า เท่าไหร่แล้วเซนนี่
ออมหน้าเท่าไหร่แล้วมิตร
หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า
หนึ่งร้อยสามห้า
ว้า
ใช่ใช่ใช่ ในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามห้าตรงนี้นักเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าไม่ผลผ่านนะคะ
ครับ
ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้วในหน้านี้มีใครไม่เสร็จบ้าง
นอน
หน้านี้มีใครไม่เสร็จบ้างคะ หน้านี้เสร็จ
หน้าไหน
เหลือสรุปผลครับเหลือสรุป
แล้วเนาะ เหลือสรุปผล
สรุปผลอันนี้
ผล
โอเคครับ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
หน้าไหนอะมิดหน้าไหน
ร้อยสามหก
หน้าหนึ่งร้อยสามหกค่ะข้างล่างอันนี้เป็นการสรุปผลนะคะการกรองโดยการใช้ใช้ใช้กระชอนนะคะก็คือกรองน้ำชาออกจากกากชาตรงนี้นะคะ
เหลือข้าง
นี่ครับรอแป๊บนึงครับ
ล่างครับข้างล่าง แป๊บนึงมิดจะรีบเขียน
ไม่ไม่รีบค่ะแต่ไม่ขวัญแคบเร็วๆ
อ้าว มันมันคำเดียวกันไหมอะมิด
อ๋อไม่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวขอขอแคปก่อนขอแคปก่อน
ไม่
อ่าแคปแล้ว
นักเรียนแคปแคปไว้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
โทรศัพท์ผมมันเออเออหน่อย
เสร็จยัง
อยากท
หัวมิดไม่เร็วขนาดนั้น
เดี๋ยวหนูถ่ายส่งให้เพื่อนแล้วกันเพื่อนมันไม่ต้องถ่ายกันเยอะ
โอเคใช่ใช่ความคิดดีมาก
เดี๋ยวเราถ่ายส่งให้ยกคุณ
ำอุ้ย
ใครใครใครจามขนาดนั้นน้ำลายออกมานอกจอ
โอ้มิดตาหนูจามแรงกว่านี้อีก
ปานเองไม่เองบอกไม่ทันแล้วเราถ่ายแล้วเนี่ย
เออ
อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปค่ะ
โอ้โห
ไม่นะ
ยังต่อต่อไป
เดี๋ยวปันส่งให้โชกุนในไลน์กลุ่ม
นี่ ก็คือว่าตัวอย่างตัวอย่างอันนี้เป็นลักษณะของตัวอย่างที่เขาใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าผ้าขาวบางในการกรองซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นการแยกสารผสมระหว่าง ต้องการเอาน้ำกะทิออกจากกากมะพร้าวใช่ไหมคะเราก็ใช้ผ้าขาวบาง ในการ ในการแยก ดังนั้นส่วนที่ผ่านรูของผ้าขาวบางก็คือน้ำกะทิ ส่วนที่ อยู่บนผ้าขาวบางก็จะเป็นอะไรคะกากมะพร้าว ตรงนี้ผ่านนะคะ อันนี้กรองอะไรคะ
อืม
กาแฟ
อันนี้อ่ากรองกาแฟนะคะ โดยการใช้กระดาษกรองนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อที่ไม่สอนนั่น
ชงกาแฟกับ
อะไรคะ
ชงกาแฟกับชงชามันต่างกันไหมหรือมันเหมือนกัน
อืมไม่ไม่ไม่ต่างกันค่ะ แค่มัน
ไม่ค่อยต่างกันเนาะ
แค่มันเป็นกาแฟกับชาแค่นั้นเอง
มันเหมือนกันแหละ
แค่มันเปลี่ยนเป็นชากับกาแฟ
มันเหมือนกันแหละ
คืออะไรคะกระดาษกรองนะคะ
ครับ
มันเคยเห็นที่ไหน
โอ้เคยเห็น
เคยเห็นที่มิดไง
อ่าไม่ขวัญเราไม่ได้
อ๋อใช่
อันนี้คือขั้นตอนการพับจำได้ไหมคะกระดาษกรองลักษณะทรง
จำได้ครับ
จำได้ค่ะ
กลมเราเอามาพับครึ่งเสร็จแล้วก็เอามาพับครึ่งอีกครั้ง
เสร็จแล้วก็
พับครึ่งอีก
หนึ่ง และเสร็จแล้วเอามาทำอะไรคะ
เอามา
แล้วก็กลายเป็นมายากล
<laughs> เอาไม่ใช่
อ่าโอเคค่ะ แล้วก็เอามาใส่กรวย กรวยนะคะมาใส่กรวย ก็คือกระดาษ
แล้วก็กอง
นะคะแล้วก็เอามากรองสารที่เราต้องการ นะคะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระดาษกรองเนี่ยเขาจะกรองพวกสารแขวนลอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำคลองน้ำโคลนหรือน้ำอัดลมนะโอ้ยขอโทษไม่ใช่น้ำอัดลมน้ำอบไทยผู้ผิด น้ำอัดลมไม่ต้องกรองแล้วนะคะ
น้ำมวยไทย
อันนี้อะไรคะ
น้ำผัดไทย
อันนี้น่าจะรู้จักตามบ้านของนักเรียน
น้ำกะทิ
อะไรคะ
น้ำกะทิ
น้ำ
น้ำอะไรคะ
น้ำกะทิเหมือนชื่อ
น้ำน้ำน้ำกะทิครับ
น้ำกะทิเออ น้ำกะทินะคะอันนี้คือกรองอันนี้คือผ้าขาวบางนักเรียนสังเกตนะคะกรองรูของมันจะใหญ่ดังนั้นเราก็ต้องมีผ้าขาวบางรองข้างบนนะคะเพื่อให้ไม่ให้กากของมันหล่นลงผ้า ผ่านรูของตะแกรงหรือกรองตัวนี้นะคะ อ่ะต่อไปนี่อะไรคะ อุปกรณ์ตัวนี้
กระชอนครับกระชอน
อ่ากระชอน
กระชอนค่ะ
กรองน้ำชากาแฟต่างๆนะคะที่เราไป
ชาเย็น
ใช่ค่ะที่เราไปซื้อตามร้านนะคะ
ฮ่าฮ่า
อันนี้อะไรคะ
เอ่อ
เอ่
ที่กรองน้
อ
เอ่อที่กรองน้ำครับ
น้ำโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าอะไรคะ
ส้ม
สำลีนะคะสำลี
ำสำลี
ล่างสุดจะเป็นสำลีถัดจากสำลีจะเป็นกรวดหยาบ
ขวดหยาบ
ถัดจากกรวดหยาบจะเป็น
ขวดละเอียด
กรวดละเอียด ถัดจากกรวดละเอียดจะเป็นถ่าน
ถ่าน
ถ่านเขาใส่ไว้ทำไมของโรงเรียนรู้ไหม
ดูดไม่ให้มีกลิ่นนะคะ
เอ่อ
ตอบค่ะใส่ไว้ทำไมคะ
ดูด ให้ไม่มีกลิ่น
ดูด ดูด
ใช่ค่ะเพราะถ่านมันจะช่วยในการดูดกลิ่นเหมือนในตู้เย็นของนักเรียนนะบ้านของนักเรียนมีกลิ่น
เพชรคะ ไอที่กรองน้ำเนี่ยส่งวันไหนคะวันนี้หรือว่าวันวันอาทิตย์หรือวันเสาร์
ในอาทิตย์นี้
ใช่ค่ะ อาทิตย์นี้ อ่าถัดจากถ่านก็จะเป็นทรายหยาบแล้วก็มาทรายละเอียดก็บนสุดคือน้ำอะไรคะน้ำคลอง
น้ำน้ำคลอง
น้ำคลองของนักเรียนไม่ต้องใสเกินไปนะคะถ้าน้ำคลองใสเกินไปนักเรียนก็เอาทรายใส่เข้าไปสักนิดหนึ่งให้มันขุ่นๆนะคะ อันนี้กรองโดยการใช้สำลีนะคะ
คุณคุณ
ตัวต่อไปค่ะ เป็นรู้สึกว่าไม่จะให้ดูแล้วใช่ไหมวิดีโอตัวเนี้ย
ยังเลยไม่ไม่ยังไม่ได้ให้อะไรดูเลย
ยังไม่ได้ให้อะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่เคยดูด้วยซ้
ไม่เคยดูอะไรเลยมิ
ได้ค่ะจัดไป
ก็ครับเดี๋ยว
จัดไป
ำจัดไปอย่าให้เสีย
โอ้ยโอเคไม่เห็นมีอะไร
เดี๋ยว
โอ้เสียง
เป็นหูแมวมาก
ค่ะทีนี้ไม่ขวัญค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะใช้อุปกรณ์อะไรในการแยก เมื่อกี้อะไรคะสารผสม
ผ้าขาวบางค่ะ
ผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบาง
สารผสมเมื่อกี้คือคือใบเตยใช่ไหมคะ
บาง
เอามาผสมกับน้ำกลายเป็นใบเตยกับน้ำใบเตย
ค่ะ
เราต้องการที่จะแยกออก บางคนบอกว่าใช้ผ้าขาวม้ามีใครใช้สำลีมีไหมคะ มีใครใช้สำลีมีไหม
ไม่รู้
มีครับ
ไม่มี มีเหรอ
มี
อาจจะมี
คะส่วนใหญ่จะใช้ผ้าขาวม้าเอามาดูค่ะ
เอ้ย
เจมี่เปิดกล้องหน่อยสิเจมี่เปิดกล้องหน่อย เปิดแต่ภาพของ
เตอเตอเตอ
อ่าเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะวิดีโอที่แสดงการแยกสารผสมก็คือใบเตยนั่นเอง เพื่อต้องการที่จะเราต้องการน้ำใบเตยมาใช้ในการทำขนม แล้วก็แยกโดยการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าอะไรคะผ้าขาวบางนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นวิธีการแยกสารผสม วิธีถัดมา อันนี้น่านักเรียนน่าจะรู้จักนะคะก็คือการหยิบออก การหยิบออกนี่อุปกรณ์ที่ใช้นักเรียนเราใช้อะไรในการหยิบคะ
มือครับ
เออเก่งมากเลยนะมีมีใครใช้อย่างอื่นในการหยิบอีกไหมคะนอกจากมือละ มีไหมคงไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ดังนั้นในการแยกสารผสมโดยวิธีการหยิบออกเป็นการแยกสารผสมที่มีสถานะเป็นของแข็งกับของแข็ง ซึ่งของแข็งทั้งสองสถานทั้งสองอย่างเนี้ยต้องมีขนาดและลักษณะที่แตกต่างกันก็คือเห็นได้ชัดเจนดังนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะคือใช้มือในการหยิบออกหรือถ้าไม่ใช้ หยิบออกอาจจะใช้วิธีการเขี่ยหรือใช้อุปกรณ์ช่วยในการหยิบสารผสมเหล่านี้นะคะถ้าเป็นลักษณะอันนี้เป็นตัวอย่างของเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการที่จะแยกเมล็ดถั่วสามชนิด ไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงถั่วดำหรือถั่ว แดงถั่วเหลืองอ่าสามชนิดมีถั่วเหลืองถั่วแดงก็ถั่วดำเขาก็ใช้มือในการเพื่อแยกนะคะเมล็ดถั่วเหล่านี้ออกมานะคะ
อืม
เมล็ดถั่วเหลืองถ้วยหนึ่งจานหนึ่งเมล็ดถั่วดำจานหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเมล็ดถั่วแดงนะคะอันนี้เราใช้วิธีการหยิบออกได้ นอกจากนี้แล้วยังมีอะไรนักเรียนรู้จักไหมคะอันนี้คืออะไร ข้าว ใช่ไหมคะข้าวที่เรานำจะมาหุงเอ่อถ้าเกิดว่ามันมีพวกข้าวเปลือกมันมีพวกกรวดหินดินทรายผสมอยู่เอ่อทรายไม่ได้นะคะถ้าเป็นก้อนกรวดได้เพราะก้อนกรวดมันขนาดใหญ่เราสามารถเห็นได้ดังนั้นก่อนที่เราจะนำมาหุงนะคะเราก็เห็นเมล็ดข้าวเปลือกเพราะไม่มีใครกินข้าวเปลือกแน่นอนนอกจากกินข้าวสารใช่ไหมคะก็คือข้าวที่สุกดังนั้นเราก็ต้องแยกแยกออกมานะคะก็คือใช้มือในการหยิบนะคะตัวนี้เราเรียกว่าอะไรคะอุปกรณ์ตัวนี้
ครับ
กระด้ง นักเรียนรู้จักกระด้งใช่ไหมคะ อ่าตัวนี้นะคะกระด้ง อ่ะเรามาค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อุ้ยเน็ตหลุดแล้วเมื่อกี้
อันนี้คืออะไรคะข้าวสารใช่ไหมคะแต่ว่าข้าวสารบางบางชนิดที่เขา ใส่ถุงหรือบรรจุถุงมาแล้วบางทีอาจจะมีก้อนหินมีก้อนกรวดผสมอยู่นะคะเราก็เห็นเราก็หยิบออกมานะคะ แล้วก็เราจึงจะนำข้าวสารเนี่ย ใช้วิธีการหยิบ อันนี้คือเมล็ดถั่วอะไรคะไม่ใช่เมล็ดถั่วมันคือเมล็ดกาแฟ นะคะเมล็ดกาแฟตัวนี้ถ้าเกิดเราเอามาดู
กาแฟสีขาวเหรอ
เวลาเอาออกมาแล้วอาจจะมีเมล็ดที่มันเสียเราก็สามารถที่จะหยิบออกหรือว่าเป็นเปลือกของของกาแฟเราก็สามารถที่จะหยิบออกโดยการใช้มือนะคะเราไม่ใช้อย่างอื่นหยิบนะคะแยกเปลือกกาแฟออกจากเมล็ดกาแฟ อันนี้การหยิบนี้ไม่น่าจะยากอันนี้คือ เมล็ดถั่วเขียวไม่ใช่อ่าถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวที่เขาผ่าซีกแล้วทีนี้เราไม่ต้องการพวกเมล็ดเสียๆต่างๆหรือพวกก้อนหินที่มันก้อนกรวดที่มันผสมอยู่แล้วก็ใช้วิธีการหยิบออกแยกออกมานะคะ อันนั้นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการอันนี้คือเป็นลักษณะของตัวอย่างของสารผสมนะคะที่เราแยกโดยการ หยิบออกซึ่งลักษณะของมันที่สำคัญเลยต้องมีสถานะเป็นของแข็งและมันก็มีขนาดหรือลักษณะที่แตกต่าง เห็นได้ชัดเจนนะคะเราจึงจะแยกโดยวิธีการหยิบออกได้ อ่ะต่อไปค่ะวิธีต่อไปการร่อน การร่อนเป็นการแยกสารผสมที่มีขนาดแตกต่างกัน แตกต่างกันมากแต่เราไม่สามารถที่จะใช้มือในการหยิบได้อาทิเช่นแยกทรายหยาบออกจากทรายละเอียด อันนี้แยกไม่ได้เพราะมันมีลักษณะเหมือนกันถูกไหมคะแต่ว่าขนาดมันต่างกันเราจะใช้มือในการหยิบแยกไม่ได้หรือแยกกรวดหยาบออกจากกรวดละเอียดอันนี้ก็ไม่ได้นะคะแต่เราจะใช้วิธีการร่อนซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการร่อนอาทิเช่นตะแกรง กระชอนกระชอนตัวนี้เหมือนกับกระชอนที่เราใช้ในการกรอง ไหม คุณจะรู้จักกระชอนตัวนี้ไหมคะไม่เหมือนกันนะคะชื่ออาจจะเหมือนกันแต่ลักษณะของมันจะไม่เหมือนกันโดยการที่เรานำอุปกรณ์เหล่านี้มาใส่ สารผสมจากนั้นก็ใส่ไปใส่มาเพื่อต้องการที่จะให้อนุภาคที่มันมีขนาดเล็กกว่ารูของอุปกรณ์เนี่ย หล่นลงไปข้างล่าง แล้วส่วนที่เหลืออยู่ที่บนอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นตะแกรงหรือกระชอนนะคะที่มันมีอนุภาคใหญ่กว่ารูก็จะอยู่ข้างบนติดอยู่บนตะแกรงนะคะตัวนี้ดังนั้นอาทิเช่นอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างลักษณะวิธีการแยกนะคะใส่ตะแกรงเสร็จก็ใส่ไปใส่มาส่วนที่มีอนุภาคเล็กกว่ารูของ ตะแกรงมันก็จะหล่นลงมาส่วนอนุภาคที่มีขนาดใหญ่ก็จะค้างอยู่บนตะแกรงนะคะ อันนี้อันนี้ผ่านแล้วค่ะ อันนี้เป็นลักษณะตัวอย่างการทำนะคะอาทิเช่น อันนี้คืออะไรคะ อุปกรณ์ตัวนี้
ร่อนเมล็ดข้าวเปลือก
นี่ตัวตัวที่ใช้เนี่ยคืออะไรคะตะแกรงนะบางคนบอกว่าเรียกกระด้งกระด้งถ้าเป็นกระด้งจะไม่มีรูนะคะแต่นี่เป็นตะแกรงที่เขาทำมาจาก แห หรือตะข่ายดักปลาจับปลานะคะเขาเอามาดัดแปลงอันนี้เป็นลักษณะของการแยกแยกซังข้าวปกติข้าวมันจะติดรวง ใช่ไหมคะที่ข้าวที่เป็นรวงดังนั้นเขาจะเอามาอาจจะเท้าใช้เท้าในการนวดหรืออาจจะใช้พวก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  ไม้หรือ
ไม้ไผ่ไม่ไม่เขาทำ
อะไรนะคะ
ทำจากอะไรอ่ะ
ไอ้นี้ทำมาจากอะไรเหรอคะไอ้นี้น่าจะเป็นไม้ไผ่เนาะ
น่าจะไม้
ส่วนตะข่ายตะข่ายพวกนี้อาจจะทำมาจากแหดักปากนะคะที่เขาดัดแปลงสามารถที่จะเอามามามาทำได้ ถ้าพูดง่ายคือก็คือตะแกรงนั่นเองที่เขาดัดแปลงมาทำนะคะดังนั้นไอ้พวกที่ข้าวเปลือกที่มันติดรวงข้าวหรือซังข้าวพวกเนี้ยอาจจะเอามา มาตีให้มันเกิดการแยกระหว่างข้าวเปลือกกับซังข้าว แล้วที่เหลือซังข้าวเนี่ยมันก็จะปนอยู่บริเวณกับข้าวเปลือกเขาก็ใช้วิธีการร่อนนะคะเพื่อต้องการที่จะแยกเมล็ดข้าวเปลือกดังนั้นเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กกว่ารูของตะแกรงหรือรูของตะข่ายมันก็จะร่วงหล่นลงมาส่วนที่อยู่บนตะแกรงตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะของซังข้าวหรือฟางข้าวนั่นเองที่เราไม่ต้องการนะคะแล้วก็แยกโดยวิธีการร่อนแต่ไม่ใช่ใส่แล้วนั่งไว้เฉยๆนะคะเราก็ต้องมีการใส่ไป นี่อะไรคะ อันนี้คืออะไร เคยทำขนมไหมคะ ในการ
ไม่เคยค่ะแต่เคยเห็นอยู่บ้างค่ะ
บางที
ร่อนแป้งค่ะ มันมันตอนกอแป้ง
แป้งในการทำขนมอ่ะมันอาจจะจับตัว
สงสัยอย่างหนึ่งครับทำไมเขาต้องร่อนแป้งด้วยอะครับ
อะไรนะคะ
ทำไมเขาต้องร่อนแป้งด้วยอะครับ
อ่านั่นแหละเนี่ยที่นี่บอกว่าบางทีแป้งที่ใช้ทำขนมอะค่ะมันจับตัวกันเป็นก้อนใช่ไหมคะดังนั้นพอจับตัวกันเป็นก้อนไอ้ก้อนแป้งพวกนี้เราบางทีเอามาทำขนมนะคะมันอาจจะเป็นไงคะมันเราไม่ต้องการ
มันเป็นก้อนเพราะว่า ลืมปิดน้ มันจะเป็นก้อนก้อนใหญ่ๆ
อ่ามันเป็นก้อนอยู่เราก็ใช้ตะแกรงเนี่ยในการร่อน ให้ให้เอาเฉพาะ
ไม่ให้มันมันเป็นก้อนอ่ะ
ของแป้งที่มันละเอียด นะคะดังนั้นส่วนที่เป็นลักษณะเป็นก้อนที่มันจับตัวกันเป็นก้อนเนี่ยที่เราไม่ใช้มันก็จะอยู่บนอะไรคะบนตะแกรง
อืม
บนข้างบนข้างบน
อ่าอยู่ข้างบนตะแกรงดังนั้นส่วนที่เอามาทำบางทีเขาก็ใช้กระชอนนะคะกระชอนก็คือมันคล้ายๆกับกรองแต่มันจะมีรูขนาดเล็กกว่า นะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาก็มาร่อนและส่วนที่เขาเอามาทำขนมก็คือส่วนที่ผ่านรอบรูของตะแกรงนะหรือรูของกระชอนนะคะตัวนี้
แต่อันนี้ใช้ดีกว่าว่า
ก็คือร่อนแป้งที่ใช้ทำขนมนะคะ
ตอบ
ตัวต่อไปอันนี้ตะแกรงร่อนเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟนะคะปกติเวลาเข้ามาทำกาแฟหรือเอาไปจำหน่ายพวกเนี้ย
ใช่ ตะแกรงเริ่มจะไม่เป็น
มันจะมีเมล็ดที่มันเป็นไงคะมันหักหรือเมล็ดที่มันมันไม่ได้คุณภาพนะคะที่มันไม่เต็มเมล็ด
มันก็จะตกลงไปไม่
เขาก็จะเอามาใส่ตะแกรงเพื่อให้ ให้เมล็ดที่มันมีลักษณะเสียเล็กเนี่ยผ่านรูของตะแกรงไปส่วนจะได้เมล็ดที่สมบูรณ์นะคะเขาจึงจะเอามาทำเป็นกาแฟตัวนี้นะคะ
ใส่อีกอันหนึ่ง
ต่อไปค่ะอันนี้กระชอนที่มิบอกเมื่อกี้นะคะใช้สำหรับ
อ๋อ
นะคะตัวนี้
ที่ใส่เครื่องปรุงแกงส้ม อืมใช่เลย
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าไอตัวนี้อ่าแยกทรายหยาบออกจากทรายละเอียดนะคะเพื่อที่จะนำพวกทรายอ่าละเอียดเหล่านี้ไปทำอะไรคะไปผสมปูนอ่าผสมปูนนะคะเพื่อใช้ในการก่อสร้างเขาก็
อันนี้อะไรอ่ะ กระจก
ผมนึกว่าเอาทรายหยาบไปผสมซะอีก
ต้องมีการ อ่าก็บางถ้าเกิดเป็นลักษณะของการฉาบฉาบฉาบฝาผนังแบบเนี้ยก็จะไม่ใช้ทรายหยาบนะคะก็จะใช้ทรายละเอียด
ทรายหยาบเข้าไปทำทราย
อ่าแต่ถ้าเป็นลักษณะของการเทพื้นอะไรพวกนี้ก็อาจจะใช้พวกทรายหยาบได้ในการผสมพวกก้อนหินพวก
เหมือนเหมือนถนนอะไรพวกนี้เหรอคะ
นะคะอะไรนะคะ
ถนนนี่ก็เป็นเป็นทรายไหมหรือว่าเอาผสมทรายไหม
อืมขนม
เป็นกรวด
นะคะอ่าเป็นต้น ใหญ่ๆ ก็จะไม่นำทรายมาทำนะคะ นอกจากเทพื้นไอ้ลงพื้นไอ้นั้นได้ อันนี้จะเป็นตะแกรงนะคะที่ใช้ใช้สำหรับในการร่อนร่อนพวกเมล็ด หรือพวกแผ่น
เมล็ดพืชถั่วเหลืองเมล็ดถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองนะคะ
อืม
ที่มันสมบูรณ์อ่า ตัวนี้คืออะไรคะนักเรียนเคยเห็นไหม
อืม
ไม่เคย
มัน
ร่อนทองมิดร่อนทอง
อ่าถูกต้องค่ะ เราเรียกมันว่ากระชอนนี่แหละตัวนี้แหละ
อ้าว
ที่
ร่อนทองแต่ร่อนทองมิด
ว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการร่อนก็คือมีตะแกรงกับกระชอน กับไอ้กระชอนร่อนแป้งนั่นก็อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าตัวเนี้ย
อันนี้ก็ช้อนที่เขาไว้ร่อนร่อนทองไว้ร่อนหรือเปล่า
ใช่ อันนี้เป็นกระชอนที่เขาใช้ในการร่อนทองนะคะ
หนูเห็นคนญี่ปุ่นเขาทำกันที่แม่น้ำอะ
อ่าใช่ค่ะพวกแร่ต่างๆ ดังนั้นตรงกลางจะบุ๋มออกดังนั้นส่วนที่เป็นแร่หรือเป็นทองนะคะเวลาแร่เสร็จแล้วมันก็จะหล่นไปตรงนี้ ส่วนพวกกรวดหินดินทรายมันก็จะไปกับอะไรคะกับน้ำใช่ค่ะถ่ายไปถ่ายมา
ไปกับน้ำ ไปกับน้ำไหลไปเลย
ค่ะอันนี้คือ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำอะไรคะการร่อนนะคะ แยกสารผสมโดยการร่อนมีใครจะถามไหมคะตรงนี้
มา
มีครับ
อ้าวถามอะไรครับ
มีอะไรมีอะไร
การร่อนทองนี่มันร่อนได้ทุกที่หรือเปล่าครับ
ร่อนได้ทุกที่ที่เป็นแม่น้ำของญี่ปุ่น
ไม่ ไม่ทุกที่ต้องดูแหล่งค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยญี่ปุ่นก็ไม่ได้ร่อนได้ทุกที่ญี่ปุ่นก็ทุกมันก็ไม่ได้มีอยู่ทุกที่นะ
จริง บางที่ก็ม
ใช่ค่ะมันไม่ได้มีทุกที่นะคะพวกแร่ต่างๆพวกนี้ต้องดูว่าบริเวณไหน
ี
เหมือนบ้านเราเนี่ยร่อนแร่มันจะไม่ค่อยมีนะคะแต่ถ้าแร่ต้องมีต้องมีเป็นภาคๆอย่างเช่นเหมือนเมืองกาญแบบเนี้ยกาญจนบุรีพวกนี้เขาจะมีมีมีแร่เยอะนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ ก็จะร่อนกันนะมิ เห็น
พวกภาคกลางๆจะมีแร่เยอะ
อ่าใช่ค่ะแต่บ้านเรานี่จะไม่ค่อยมีนะคะดังนั้นใครที่ไปซื้อกระชอนต้องการร่อนแร่ร่อนทอง
บ้านเรามีแต่หินอ่อน
<laughs>
มีค่ะมีเหมือนกันมีตัวปริงอะไรพวกนี้จะมี
ไม่เอามิดไม่เอาพริง
ไม่เอานะคะ
ไม่เอาหนูกลัว
อ่ะต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ
โอ้โห คนนั้นเขาร่อนกันถึงในน้ำกันเลยเหรอ
ตัวอย่างของการร่อนแร่นะคะค่ะ
ใช่
ต่อไปค่ะตัวนี้ค่ะการระเหิดการระเหิดนี้มิดว่าไม่น่าจะทันแล้วนะคะเพราะว่ามิดคงจะพานักเรียนได้ถึงแค่การระเหิดเพราะการระเหิดจะเยอะดังนั้น ดังนั้น
ดังนั้น
การกรอง
อืม
นะคะตัวนี้
การกองส่งอาทิตย์หน้าหรืออาอาทิตย์นี้แล้ว
นี่นี่อาทิตย์นี้ค่ะที่จะถึงนี้แหละ
ไม่เอา
โอ้โหพี่น่าให้เวลาน้อยมากอ่ะ
ไม่โห น้อยนายตั้งสัปดาห์นึงไม่สั่งแต่วันจันทร์
ไม่เอามีน้อยเกิน
น้อยไปมิด
น้อยไปหรือว่าให้คะแนนน้อยไปจะเอายี่สิบคะแนนเหรอ
คนบางคนหาของไม่เจอมิด
มีดหนูยังไม่มีอุปกรณ์เลย
ใช่
ว่ามา
อุปกรณ์ยังไม่ครบเลยมิตร
คนบางคนก็ยังไม่มีอุปกรณ์เลย
ยังไม่มีอะไรทุกอย่างเลยไม่กวดน้ำยังไม่มีเลยไม่
มีหลายคนมีเพื่อนหลายคนที่เขาทำแล้วนะคะก็มี
มันยากเกินมิด
มัน
อ๋อรู้
บาง
ยาก